และนี่คือ สาม วิธีเริ่มต้นสร้างเนื้อสร้างตัวของตัวคุณเองได้โดยไม่ต้องใช้เงินครับ คุณครับ ถ้าคุณอยากจะเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวของตัวเองโดยไม่ต้องใช้เงินทำตาม สาม ข้อนี้ครับ ข้อที่หนึ่งฮะคือ เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมของคุณโดยทันทีครับ สิ่งแวดล้อมแปลว่าอะไรครับ แปลว่าคนที่คุณคบ แปลว่าคนที่คุณคุยด้วย แปลว่าสื่อที่คุณเสพครับ อ้าวโค้ชแบงค์ให้เลือกคบคนเหรอ ใช่ครับ คุณต้องเลือกคบครับ ถ้าวันนี้คุณมีเงิน หนึ่งพัน บาท คุณมีเงินจำกัดแค่ หนึ่งพัน บาท ผมเชื่อว่าคุณจะเลือกใช้กับสิ่งที่เป็นประโยชน์ครับ เงินมีจำกัด คุณยังเลือกใช้กับสิ่งที่เป็นประโยชน์ แล้วเวลาคุณมีจำกัด ทำไมคุณไม่เลือกคบคนที่จะทำให้คุณดีขึ้นเก่งขึ้นฉลาดขึ้นรวยขึ้นล่ะครับ ทำไมคุณไม่เลือกใช้สื่อ ไม่เลือกดูสื่อ ไม่เลือกเสพสื่อที่ทำให้คุณรวยขึ้นเก่งขึ้นดีขึ้นฉลาดขึ้นล่ะครับ ภาษาฝรั่งก็มีเขาบอกว่า show me your friends and I will show you future ครับ เอาเพื่อนคุณมาให้ผมดู ผมจะบอกเลยว่าอนาคตคุณเป็นแบบไหน ยังไงครับทำนายไม่เกิน ค่าเฉลี่ย ห้า คน สิบ คนที่คุณคบหรอกครับ เพราะคุณคบกับคนแบบไหนเขาก็จะมีแนวโน้มความคิด เพราะความคิดเป็นสิ่งเสพติดครับ คุณอยู่ใกล้ใครมันก็จะติดกันครับ เหมือนคุณติดหวัดนะครับ เหมือนคุณติดโควิดนะฮะ คุณคุยกับใครมากๆ พวกความคิดเขาก็จะเริ่มเข้าไปในสมองคุณ คุณก็จะเริ่มคิดเหมือนเขาครับ เห็นไหมนั้นอย่างแรกเลยคือเปลี่ยนคนที่คบ เปลี่ยนสื่อที่เสพ ทุกครั้งที่คุณคุยกับใคร คบกับใครนะฮะ ใช้เวลาร่วมกับใคร หรือว่าเสพสื่อไหนต้องถามว่าการเสพสิ่งเนี้ย การคุยกับคนเนี้ย การที่คุณเป็นเวลาหรือลงทุนเวลาไปเนี่ย มันทำให้คุณดีขึ้นเก่งขึ้นรวยขึ้นฉลาดขึ้นเข้าสู่เป้าหมายได้มากขึ้นหรือเปล่าครับ และ ข้อที่สองครับคือ คุณจำเป็นที่จะต้องเลือกงานแบบประสบการณ์มาก่อน มันตลกมากเลยนะฮะ บางคนเลือกงานเพราะวันหยุดเยอะ บางคนเลือกงานเพราะว่าทำงานน้อยไม่อยากเหนื่อยครับ ไม่ใช่ครับ การเลือกงานเนี่ยมันคือการเลือกสิ่งที่จะกำหนดอนาคตของชีวิตคุณ คุณต้องเลือกงานที่จะทำให้คุณมีประสบการณ์เพิ่มมากขึ้น งานที่คุณจะได้เรียนรู้จากตัวเนื้องานนั้นจริงๆครับ คุณไม่ได้ทำงานเพื่อเงิน แต่คุณทำงานเพื่อให้ตัวเองเติบโตยิ่งขึ้นครับ แทนที่คุณจะไป ทำงานเป็นแค่ฟันเฟืองเล็กๆที่ไม่ได้รู้อะไรเลย อย่างยุคอุตสาหกรรมนะฮะ บางคนเขารับจ้างมาแค่ไขน็อตตัวนี้นะครับ ตลอดชีวิตตั้งแต่เรียนจบเข้าทำงานนะครับ จนกระทั่งเกษียณก็ไขน็อตมันตัวเดียวนี่แหละครับ ไขน็อต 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 ไขน็อตตัวเดียว สุดท้ายคือคุณไม่ได้รู้อะไรครับ นอกจากไขน็อตมันตัวเดียวนี่แหละครับ ดังนั้นการที่คุณทำอยู่ในองค์กรที่คุณสามารถรู้ได้หลากหลาย อย่ามองว่ามันเป็นเรื่องไม่ดี แต่ให้มองว่ามันเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าคุณจะได้มองหลายๆอย่างในมุมมองของผู้บริหารเพิ่มมากขึ้นครับ และข้อที่สามครับคือการหา คนที่สำเร็จแล้วเป็น mentor ให้กับคุณ แน่นอนฮะ คนที่สำเร็จแล้วเขาไม่ได้คาดหวังอะไรจากคุณหรอกครับ การที่คุณอยากประสบความสำเร็จไหนคุณหาคนที่ประสบความสำเร็จด้านนั้นมาเป็น mentor คุณได้เป็นเรื่องดี แต่คนเหล่านั้นเนี่ยเขาไม่ได้คาดหวัง อะไรจากคุณ เขาไม่อยากได้ตังค์คุณหรอก เพราะเขารวยกว่าคุณตั้งหลายเท่า แล้วทำไงก็ถึงอยากจะมาคุยกับคุณ ทำไงก็ถึงอยากจะมาสอนคุณได้ เคล็ดลับคือจงทำตัวให้เป็นประโยชน์กับเขาครับ ไปช่วยเขาอะไรที่เขาไม่อยากทำถือของไหมทำเอกสารไหมงานที่เขาไม่อยากทำคุณไปช่วยเขาทำครับช่วยเขาถือของช่วยเขากรอกเอกสารนะฮะคนที่เป็นไอดอลคุณอะ คุณเสนอตัวไปช่วยเขาครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเสนอตัวไปช่วยเขาและเขาเมตตาสงสารเขา จะบอกบางอย่างกับคุณ ซึ่งสิ่งนั้นนะมีค่ามากมากกว่าความรู้ไหนๆที่คุณเรียนในโรงเรียนนะมากกว่าเรียนในมหาลัยเพราะมันคือความรู้จริงจากประสบการณ์จริงครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากที่จะเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวได้โดยไม่ต้องใช้เงินใช้สามวิธีการนี้ครับหนึ่งเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมทันที สองเลือกงานที่ ประสบการณ์มาก่อนมาก่อนเงินมาก่อนวันหยุด สามครับจงหา mentor จงหาคนที่ ทำได้แล้วและพร้อมที่จะสอนคุณโดยการทำตัวเป็นประโยชน์กับเขาครับแล้วคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับคุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวัน เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่แอสไซ Bank Supakit ได้ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงมาที่มือถือคุณโดยทันทีครับ